เอาละฮะท่านผู้ชมมาพบกับเชฟหำแหล่อีกเช่นเคยแหละครับวันนี้เชฟขอเสนอเมนูลาบปลาดุกสูตรสาวชัยภูมิอีกแล้วครับผมก่อนที่จะไปรับชมรับฟังนั้นเชฟขอรบกวนเมตตากดไลค์กดติดตามด้วยนะครับสำหรับขั้นตอนแรกเราก็ทำการหั่นผักหอมรวมใบมะกรูดหั่นตะไคร้หอมแดงกระเทียมและสิ่งที่ขาดไม่ได้คือข่าอ่อนครับทำการสับให้ละเอียดเลยนะครับ ขั้นตอนต่อมาทำการย่างปลาดุกครับพอปลาดุกสุกเราก็ทำการนำ มาแกะเอาแต่เนื้อปลาดุกครับแล้วทำการสับเนื้อปลาดุกนะครับ ต่อมาทำการคั่วข่าอ่อนที่เราสับไว้ใส่น้ำมันนิดหน่อยเพื่อให้หอมนะครับและทำการใส่เนื้อปลาดุกที่เราสับไว้คั่วในกระทะคลุกเคล้าให้เข้ากันครับแล้วก็ทำการปรุงนะครับใส่พริกป่นแล้วก็ข้าวคั่ว ผงชูรส ปลาร้ามะนาวแล้วก็คนคลุกเคล้าให้เข้ากันแล้วก็ใส่ผักที่เราเตรียมไว้เพียงเท่านี้ก็เป็นการเสร็จวิธีในการสูตรลาบปลาดุกของสูตรสาวชัยภูมินะครับบอกเลยว่าแซ่บมากจริงๆครับ